วันนี้นะคะก็เป็น อี พี สาม แล้วเนาะในเรื่องของการขอเวลาใน วันนี้ค่ะก็อยากจะมาบันทึกไดอารี่เนาะรีวิวชีวิตในช่วงวันศุกร์ ไม่ใช่ว่าเป็นวันศุกร์เพราะว่าใกล้ที่จะถึงวันศุกร์ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าแพนไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเนาะเขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยนับทุกๆสิบปี ตั้งแต่หนึ่งขวบถึงสิบขวบเนี่ยคือวันจันทร์ สิบปีต่อมาคือวันอังคาร ตอนเนี้ยสี่สิบจะห้าสิบแล้วอะค่ะ มันก็คือวันศุกร์แล้วอะ อีกสองวันเองอะก็จะครบสัปดาห์แล้ว ลองมาคิดย้อนดูนะคะว่าเราอะโตขึ้นบ้างไหม ในวันที่วันเนี้ยเราน่าจะต้องทิ้งเรื่องราวดีๆไว้ให้กับลูก หรือว่าสอนคนที่อยู่ข้างหลังบ้างในวันที่เราไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วเนาะ พูดมาถึงตอนนี้เหมือนเรารู้สึกว่าเราแก่เลยอะ แต่มันเป็นเรื่องจริงค่ะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุข มีความสุขง่ายขึ้น เพราะว่าทุกคืนนะ จะได้ไปเข้ากลุ่มชื่อว่าจิตตปัญญาพาใจกลับบ้านนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เหมือนให้เราได้ไปสะท้อนตัวเอง ให้เห็นโลกข้างในของตัวเองบ้าง ไม่ใช่ว่าเรียนรู้แต่เรื่องโลกภายนอก แต่พอเวลามีอะไรมากระทบใจอ่ะ ก็ทุกข์ง่ายจังอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าใกล้จะวันเกิดตัวเองแล้วนะคะ เกิดวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้ก็จะ สี่สิบสาม ปีแล้วอะค่ะ ก็เลยมารีวิวสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันศุกร์ของเรานะคะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ข้อแรกเลยก็คือชีวิตเรามีโลกสองใบ ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่ารักสองคนนะคะ คำว่าโลกสองใบคือ โลกที่เราต้องเรียนรู้เรื่องราวรอบตัว สิ่งภายนอกตัว วิชาการเพื่อนำสิ่งนี้มาทำมาหากิน สร้างแรงจูงใจในการทำงาน หรือต้องเข้าสังคมค่ะ และเพื่อความอยู่รอดด้วยเนาะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราก็ต้องทำงาน ก็ต้องมีความรู้เรื่องงาน ส่วนอีกโลกใบหนึ่ง อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ คือโลกภายในตัวเราเอง เราเป็นใคร เรามีความสุขแบบไหน เราพอเพียงแค่ไหน เราเกิดมาเพื่ออะไร เนาะ อันนี้เป็นเรื่องของโลกภายใน ซึ่งไม่ค่อยมีการสอนค่ะ เราต้องศึกษาเอง แล้วเราก็จะพบความสุขที่เรียบง่าย แล้วก็ทำให้เรามีความสุขจริงๆเนาะ จากโลกภายใน ข้อสองที่ได้เรียนรู้คือ ชีวิตที่ดีอะค่ะ คือชีวิตที่สงบเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์เนาะ เป็นคำสอนท่านพุทธทาส เรามาเข้าใจตอนอายุเลขสามเลขสี่ อาจเพราะว่าประสบการณ์ที่สอนเรา เจอคนหลากหลายที่สอนเรา หนังสือดีๆที่สอนเรา เพื่อนดีๆที่สอนเรา และช่วงนี้ค่ะเวลาทำงานเนาะก็จะชอบออกไปเดินรับแสงแดด ไปฟาร์ม ห้า นาที สิบ นาที คือธรรมชาติอะทำให้เรามีความสุขง่ายจริงๆ อ่านเจอแล้วก็บอกว่าชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติเนี่ยมีความสุขนะคะ ก็มีชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติแล้วก็ความธรรมดานี่แหละดีที่สุดแล้วนะคะ ข้อสามที่ได้เรียนรู้คือความสุขในบ้านนะคะ ในครอบครัวเนี่ยคือการรักษาศีลห้า คู่ครองต้องศีลเสมอกันแล้วก็มีความสุข ทุกวันนี้ไม่มีคำว่าระแวงร้อนใจกับพี่ช้างนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าพี่ช้างเป็นคนที่ทำให้เราอุ่นใจเนาะ แม้ว่าช่วงนี้จะอยู่ห่างกัน เพราะว่าโควิดเนาะก็ไปหากันไม่ได้ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราไม่ระแวงซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นศีลที่เสมอกันด้วยแหละ แล้วที่สำคัญคือถ้าเราพบคนที่ดีแล้ว เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วย ให้คู่ควรกับเขานะคะ อย่าศีลตก วันไหนที่ศีลตก เราก็คงจะอยู่กับคนดีๆไม่ได้เนาะ ข้อสี่ที่ได้เรียนรู้คือเราต้องไม่ประมาทเรื่องเงินค่ะ เรื่องนี้เราจะค่อนข้างใส่ใจมากๆเนาะ เราก็จะสอนลูกเราว่า ตอนนี้แม้ว่าเขาจะเป็นเด็ก แต่ว่าเขาก็ต้องเรียนรู้เรื่องการลงทุน ตอนนี้นะคะ ลูกๆก็เริ่มเก็บเงิน ออมเงินกันเก่งมาก จนแม่ก็รู้สึกปลื้มนะคะ แล้วก็เบาใจว่าช่วงนี้อย่างน้อยเนี่ย เขาก็เป็นคนที่เริ่มใฝ่ละ ใฝ่หาความรู้เรื่องการเงินติดตัวแล้ว แม่ก็รู้สึกเบาใจนะคะ หรือบางทีเวลาแม่อยากจะได้ของอะไรใหม่ๆเนี่ย ลูกก็มักจะห้ามคุณแม่ด้วยซ้ำว่า แม่แบบนี้มีแล้วนะ แม่จะซื้ออีกทำไม อ่ะ ก็กลายเป็นว่าช่วงนี้มีคุณลูกคอยช่วยเตือนสตินะคะ ในเรื่องการใช้เงิน ข้อสุดท้ายนะคะ ที่ได้เรียนรู้ข้อห้าเนาะ ก็คือ กล้าที่จะถูกเกลียดบ้าง ข้อนี้ฟังแปลกๆใช่ไหมคะ แต่มันจริงเนาะ มันยาวอะค่ะ ถ้าจะเล่า แต่ถ้าเกิดใครมักจะถูกเอาเปรียบ เพราะความใจดีของเราเองเนี่ย ก็ลองไปอ่านหนังสือนะคะ ที่ชื่อว่ากล้าที่จะถูกเกลียด เล่มที่หนึ่ง แล้วก็เล่มที่สอง รับรองว่าชีวิตจะเบาสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ แปลกมากเลยเนาะ เราโดนเกลียด แต่เรากลับมีความสุขขึ้น มากกว่าตอนที่เราอยากจะให้ใครๆมารักตั้งเยอะเลย อ่ะ วันนี้นะคะ รีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ